สวัสดีครับผมอู๋แล้วมาอยู่ในเกม Dancing with Ghosts ก็คือเต้นกับผีแต่ว่าที่น่าสนใจก็คือว่ามันเป็น demo ที่เขาอิงมาจากสถานที่ประเทศไทยก็นั่นแหละ เห็นใน YouTube คลิปสั้น ก็เลยลองโหลดมาเล่นดู อยากรู้เหมือนกันว่ามันอะไรยังไง
Mom,
แม่
I don't know if I can do this.
ไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำอะไรได้ไหมนะ อันนี้คือคุยกับแม่ที่แบบแม่ อ๋อ ก็คือจะฝึกรำเหรอ โอ้โห เสียงดังด้วย ถ้าเสียงดังไปขออภัยนะครับ ตึ้ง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 ซับแฟชซูเนเพียก็คือเอานิ้วเอาเมาส์ไปหาใช่ไหม Touch with the beat ตึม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 เนี่ยเล่นจังหวะยก เนี่ยเล่นจังหวะยกได้ด้วย จะ เฮ้ยโอ้โหเขาให้แบบ beat easy ไปไหมเนี่ย เฮ้ยเขียนเข้าจังหวะก็ดี อุ้ยโหภาพเบลอร์จัดแล้ว
I
ไอ
can't.
ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้อ้าวโอ้เศร้า ไม่เศร้าน้องไม่เศร้า น้องชื่ออะไรไม่รู้เลยเนี่ย น้องชื่ออะไร
I'm so sorry, Mom.
เออ ขอโทษนะครับแม่ โอเค ไม่ได้หรอก ลงโรงเรียนนาฏศิลป์ว่ะเอาว่ะอ๋ออันนี้คือเราเดินแบบคลิกซ้ายคลิกขวาได้เลยเหรอ เป็นแบบไอ้นี่ไหมสเก็ตบนอนไหม อันนี้ คือ
Why do I come back in here?
จะกลับไปที่นี่ทำไมนะไม่รู้ โรงเรียนนาฏศิลป์อยากรู้ว่ามันมีอะไรข้างในอ่ะแล้วเราสามารถกระโดดได้ปะไม่ได้ อันนี้วัดริมคลอง ว้าวมาใส่แมสด้วย กะหรี่ปั๊บน้ำแข็งว้าว15 บาท15 บาทอุ้ยโอ้โห เท่ดีว่ะ อันนี้คือสุดยัง เภสัชกรอันนี้ตำรวจมีพ่อค้าอันนี้ร้านชื่ออะไรร้านไปรษณีย์ แล้วก็อันนี้ มัสยิดบูชา ผมควรจะไปทางดาวถูกไหม ร้านมิตรแท้กาแฟไทย อันนี้ อาหารปลาซื้อได้ปะไม่ได้โอ้โหยาวขนาดนี้เลยเหรอ โดดลงไปเลยโอ้โหไม่ได้ โอเคโอเคไปยาวๆนู่นเลย อ่ะมา กลับมายันนี่ แล้วก็ ลงล่างเหรอ ก็คืออะไรเอ่ย นั่งริม คลอง
Don't worry, I'll get her for you.
ไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวไปพา แมวมาให้
Watch my food for me, okay?
แล้วก็ดูแลข้าวให้หน่อยนะจ๊ะดูแลอาหารให้หน่อยอันนี้ลงไปว่ายน้ำอ๋อไปเอาลูกแมวให้
Great, I just washed these clothes.
เยี่ยมเลยเพิ่งซักผ้าไปด้วย
Gotcha. Don't worry now.
ได้แล้ว ไม่ต้องห่วงนะจ๊ะหนูน้อยไปไปลูกไป ช่วยลูก แมว
Here she is, Mama Cat.
ไปเลยแม่ลูกครอบครัวสุขสันต์
You better keep an eye on this one.
ก็ขอหลังย้ายเป็นอย่างนี้อีกนะ
Well, okay.
โอเค No thank to you no thank to me
You're welcome.
ด้วยความยินดีจ้า ก็ไหนเขา thank เราไม่ได้อยู่แล้วอย่าลืมว่าเข้าไปนะ โอเค เข้าไปแล้ว มีศาลพระภูมิด้วย โอ้โห อันนี้อะไร เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบ้านใครอะไม่น่ามีอะไร โอเค เอ้ย คุมง่ายดี ง่ายดีแล้วก็ยากดีในเวลาเดียวกัน อันนี้ เฮ้ย เอาว่ะ เพื่อนเปล่า ใช่แหละ
Where you headed like that, Mai? You're even more filthy than usual.
ว่าจะเฮ็ดอะไรแต่ไม้ว่าจะอะไรแวะคืออะไรจะไปไหนหรือเปล่าใช่ไหมอ๋อทำไมทำหน้าทำตาอย่างนั้นใช่ไหมใหม่ใหม่หรือไหมหรือไหมไม่ใหม่ไม่ไม่ไหม You been more filthy than usual แปลว่าอะไรครับเจนดี
Gross.
อย่างนี้ปะ
She can't even keep her clothes clean.
หมีเสื้อผ้าสกปรกชะมัดอ๋อเป็นเด็กบุรีเด็ก
Haha. Yeah.
บุรี
What you said.
เออ <laughs> ใช่นั่นแหละตามที่บอกนั่นแหละหลบไปเอ้า
Oops.
ไอ้เวนอุ้ย
Mai, you shouldn't be so clumsy dropping your food like that.
อู ฟ ไม่พี่นายซุ่มซ่ามทำอาหารหกอย่างนั้นนะจ๊ะหยีโอ้ยโหไอเวนโอ้แต่ไม่ใช่ว่าเรื่องอย่างนี้จะไม่เคยเกิดขึ้นนะครับ มันก็มีทุกที่จริงๆ ซึ่งมันไม่ควรมีเลย เป็นอะไรที่ไม่ดีสุดๆ แล้วก็เมื่อกี้มีวิญญาณมาชกเข้าไป 2-3 ที อันนี้โอ้เอาหลายทางหลายทาง อันนี้อะไรอะหัวใจเหรอ ลองเดินไปดูหน่อยอันนี้มีอะไร โรตีแล้วก็มีน้ำส้มตำเฮ้ยมี เพลงไทยด้วยนะ
Do you have time to help me prepare some food?
มีเวลาว่างให้เตรียมอาหารไหมล่ะจ๊ะหนู แน่นอน
Yes, sure.
ได้เลยครับผลไม้ ขายผลไม้ อันนี้คืออะไรคือยายเหรอ Click the button off คืออะไร Click the button off ฮะอ๋อ หมายถึงให้เล็งนี่เหรอ อ๋อโอเค ดีอยู่ดีอยู่ตึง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  เสียงแบบมีงานวัดข้างๆนะโคตรเท่ finish 59% 57%โอ้จะบ้าตาย แล้วก็ได้อะไร พลัง quest
Thank you for all of your help. You're so good at the cutting and chopping.
ขอบใจ มากนะหลานนะ สับเก่ง จริงๆเหมือนเคยยำอะไรมาก่อน
It was no problem.
ไม่มีปัญหาขยาย หนูยังเด็กอยู่นะ อย่าพูดเรื่องยำเลยตลาดสดอันนี้ยังล็อกอยู่แสดงว่ายังไปไม่ได้ไปดูวิทยุ เอ้ยมันมีให้ไปช่วยก่อนก็ได้นี่นะแสดงว่าเอ้ยเอ้ยเอ้ยกระทืบมันได้ปะโอ้อดเลยอดเลยไปออกไปออกไปเอาเดินให้มันติด action ก่อนโอเคเออดีไว้เล่นมือเดียวชิวๆเลย อันนี้วิทยุเอาไว้ก่อนขอไปดูนี่ก่อนว่าหัวใจอันนี้ทำอะไรได้ น่าจะต้องไปช่วยคนต่อ น่าจะดีน่าจะดี เอ้ามามึงยังไง
Oh, my.
โอ้ไม่
Hey, so, you probably don't want to help clean these windows, right?
เธอน่าจะไม่อยากจะช่วยเขาเรียกนะ เช็ดกระจกใช่ไหม
Sure.
เช็ดช่วยเช็ดได้ไม่มีปัญหา แต่มึงทำกับกูอย่างงี้ไม่เป็นไรเราจะไม่เป็นเหมือนเขา Ball in climbing off อ๋อโอเคแสงเข้ามาตรงนี้ ตึมติมเดี๋ยวแม่งว่าเราอีกแต่ทำดีแค่ไหนถ้าคนจะว่ามันก็ว่าอยู่ดีอะ อุ้ยอุ้ยกำกำอ๋อโทษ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  ไม่ได้ perfect เลย นะเก็บไป เรื่อยๆเพลินๆ 95% โหพลาดไปนิดหน่อย แล้วก็เอามาเศษใบไม้
Thanks for helping me out. That was nice of you.
ขอบใจ ที่ช่วยนะ
Oh, it was my pleasure.
ด้วยความยินดีจ้ะ อย่างน้อยมันก็ขอบคุณ เอ้ยใช่คนเดียวกันไหมนะที่มันบูลลี่เราปะเนี่ยถ้าไม่ใช่นี่ฮาเลย นี่ลุงชื่ออะไร โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปหาวิทยุกันเรากันก็ได้เผื่อมีอะไรเมื่อกี้เดินข้ามมาแล้ว มีจักรยานให้ใช้ไหมเนี่ยนี่โคตรไกลเลย เอาลุงที่เพิ่งปลดล็อกมา ลุงชื่ออะไรครับ อ๋อคุณปู่
Grandfather?
ปู่คะ ปู่หรือตาไม่รู้
Yes, what is it, Mai?
ว่าไงละไมหลาน ปู่ ไปแล้วคะ
Are you feeling okay?
ปู่ไปแล้วเปล่าคะ
Same as always.
ก็เหมือนเดิมๆอ่ะ
Just old.
แก่แล้วนะฮิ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 
I have a question, but it's hard to ask you.
มีคำถามนะแต่ว่าก็ กากวนที่จะถามนิดนึง
Ah, usually
เสมอ
that means it's an important question
ก็ นั่นหมายความว่าเป็นคำถามที่ สำคัญมากสำหรับหลานมากสินะ
that needs asking.
How was today? I'm
I think I might be crazy.
หนูอาจจะบ้านะแต่ว่า
Of course you're a little crazy.
ก็ little the case อ๋อก็แน่นอนหลานบ้านิดหน่อยแหละ
That's why I love you.
ปู่ได้รักหลานเลยจัดเลยไงล่ะ
No, I'm serious, Grandpa.
ไม่ปู่เอาจริง โอเค
Okay, I'm listening.
ปู่ไม่เล่นละ I feel like I feel like zombie
Well, sometimes I feel like I'm not really here.
ก็ บางทีรู้สึกว่าหนูไม่ค่อยแบบ
Go on.
มีสติอยู่กับตัวเลย
It's hard to explain.
ก็พูดยากนะแต่ว่า เหมือนว่าตอนที่หนูหลับอยู่เนี่ยก็คือเดินไปรอบๆในฝันก็คือเหมือนกับว่า
Sort of like I'm asleep. Just empty inside, like I'm not really here.
ฉัน อ๋อโอเคก็นั่นแหละ That's crazy right? Have you ever feel this way?
Have you ever felt that way?
ปู่เคยรู้สึกงี้ไหมล่ะแบบว่า
I can't say I have, but I do understand.
ก็บอกไม่ได้นะแต่ว่าปู่ก็น่าจะเข้าใจหลานอยู่นิดหน่อยละ ว่าหลานแปลมั่วมากเลย
Is that crazy?
บ้าไหมล่ะปู่
Actually,
ไม่นะ
no, Mai.
ไม่ได้นะ หมาย
It's not crazy.
ไม่บ้าหรอกนะ What's wrong with me?
What's wrong with me, Grandpa?
หนูเป็นอะไรนะ ปู่
Tell you what, why don't you go and get us both something to eat?
ปู่จะ บอกให้ ทำไม ปู่ไม่เอ้ยหลานไม่ <laughs> พูดมั่วแล้วทำไมหลานไม่ ออกไป หาอะไรกิน
We can sit down and talk about it some more.
สักหน่อยล่ะฮะ ไปนั่งกินข้าวกันคุยกันดีกว่า ป้าปู่ ป้า
That sounds good, Grandfather.
ได้ครับปู่
Let's see.
ป้าป้าป้า
Well, that's embarrassing.
โอ้
Looks like my pockets are pretty empty.
น่าอายจริงๆแต่ว่าปู่น่ะหมดตูดแล้วจ้ะ
We could see if Renu would give us some more credit.
เราน่าจะไปหาเรนูนะก็จะให้แบบยืมเงินสักหน่อยอะไรเงี้ย I can get some money เดี๋ยวหนูไป
Don't worry, Grandpa. I can go earn a little money.
หาเงินมา ให้ไม่ต้องห่วง
Take your time. I'll be here.
เดี๋ยวไรหลาน
Bye.
แต่เวลาให้เต็มที่หลานด้วย โอเคปู่เริ่มจากการเอาพาที่ปู่ห้อยไปขายก่อนเลย มา ไปหาเรือที่เราผ่านมาเป็นล้านลำแล้ว อันนี้คืออ๋อต้องเอาตังค์ อันนี้อะไรเอ่ย
Can I have a ride in your boat?
อ๋อโอเคโอเคก็คือมันเปิดเช่าเรือปะ หนูอยากจะขี่เรือพี่เหลือเกิน
Of course.
ได้สิจ้ะหนู มาพี่คิดรอบละ500,000อันนี้คือ avoiding object แล้วก็ grab grass speed boost เอาว่ะ เอาว่ะ แล้วแก๊สไปหน่อยเอาแก๊สไม่ถึง แก๊สแก๊สโอ้
I'm so sorry.
ย คนมันนะคนมัน คนมันคนมันโทษทีโทษทีน้องได้10 บาทอ๋อโอเค
You're nice.
เขาไม่ปั่นจักรยานสินะเขาแบบแง้นๆขอบคุณครับขอบคุณเช่นกันครับอุดหนุนอุดหนุน
Anytime.
ก็คืออะไรไปสปีดโบ๊ทต่อได้เรื่อยๆส่วนไอเรดิโอก็คือไปฝึกซ้อมใช่ไหมแต่ไว้ก่อนไว้ก่อนขอนี่ก่อน มา
How about a lift in your boat?
ใช้เรือได้ปะ ได้สิจ๊ะ
I'd be happy to.
มาจะหาตังค์ไปกินข้าวจ้ะ มา แก๊สแก๊สแก๊
Okay.
สแก๊สแก๊สแค่นี้นะ แค่นี้ โอ้โหเลยป้ายนิดหน่อย นั่นแหละ14 บาท
Thanks a bunch, Mai.
ขอบใจนะหมา
Oh, it was my pleasure.
โอ้ด้วยความยินดีจ้าไปแล้วกลับไปหาป้าสับหมู ป้าสับผลไม้สับหมูอะไรล่ะ เฮ้ยไม่รู้นะว่า demo เขาให้เล่นยาวไปถึงไหนแต่ว่าน่าจะเล่นแค่นิดๆหน่อยพออันนี้ ว่าไงว่า ไง
You up for another delivery?
ส่งของบ่ ใช่ปะ
It would be my pleasure.
ได้เลยจ้ะ ส่งคนอ๋อส่งของจริงด้วยว่ะ ของต้องไม่เสียหายของต้องไม่เสียหายมาแล้ววู้โทษทีโทษทีนิดหน่อยพี่นิดหน่อย โอ้ยเร็วจัดเร็วจัดโอ้เร็วจัดเร็วจัดเร็วจัด ได้80%ได้อยู่ไม่แย่ไม่แย่
Thank you, Mai.
เขาจะไหม
Anytime.
ได้เลยจ้ะแล้วก็มาหาป้าพอดี very good มาครับ ป้า
Hi, Auntie Renu. I like two fried fish and two plain rice.
คุณป้าเร นูแล้วก็อยากจะได้ปลาทอด2 อันแล้วก็ข้าวเปล่าด้วยครับ
Hi, Mai.
ไม
How are you today?
่
How's your grandfather?
วันนี้เป็นไงบ้างล่ะแล้วปู่ ของหนูล่ะ
Good, thank you.
ก็ยังดีค่ะ
So, two fried fish and two rice.
งั้นก็ปลาทู 2ข้าว2 นะเอาอื่น
Anything else?
อีกไหม
No, that's all. How much is that?
ไม่ แล้วเท่าไหร่คะ
Altogether, that's 80 baht.
80 บาทจ้ะโอ้โหเรามีตังค์ถึงเหรอเมื่อกี้ ข้าว2ปลาทู2ถ้า
Oh, here, and take this rice.
นี่อย่าปลาทูจริงด้วย เอาไป แล้วก็ข้าว
And this curry, too.
แล้วก็เอาแกงไปด้วยนะจ๊ะโอ้ โยย
You're always giving us food.
โอ้ป้าใจดีกับ
And you're always giving me love.
เราตลอด เลย
So it's a fair trade.
แต่หลานก็ ให้ความรักกลับมานั่นก็แหละ คือการแบบ
You need to make money, Auntie.
แลกเปลี่ยนที่เท่าเทียม
I can't take that.
ไม่ได้นะป้าป้าต้องเอาเงินนะ หนูเอาไม่ ได้จริงๆนะ
Of course you can. It's a gift.
เอาไปได้จ้าเป็นของ ขวัญนะจ้า
And do me a favor. Tell your grandfather that I'm still waiting.
แล้วก็ขอนี่ หน่อย บอกปู่หน่อยว่า ป้ารออยู่นะหลานเอ้ยแล้วเมื่อกี้ให้เงินเพิ่มแล้วน่ะ
Waiting?
รอ
For what?
รออะไร จ๊ะ
Oh, he'll know what I mean.
โอ้เดี๋ยวเขาก็ รู้น่ะ
Come back and see me soon.
แล้วก็เดี๋ยวค่อยกลับมาหาป้านะ
I will, thank you.
โอเคขอบคุณครับป้าไปหาปู่ กินข้าวริมคลอง เนี่ยโหเพลงข้างหลังนี่โคตรแบบงานวัดของจริง เรานั่นแง้นๆไปไม่ได้เนี่ยนิดหน่อยไม่เป็นไรมาปู่ไปจ้ะเคลียร์ ปัญหาชีวิต
I'm back. I got the food.
กลับมาแล้วได้ของเอาด้วย
Great.
เยี่ยมเลยมานั่งมา
Come and sit with me. Did you have enough money?
มีเงินพอหรือเปล่าล่ะหลาน
No,
ไม่
but Auntie Renu gave us extra food anyway.
แต่ว่าป้าเรนูเขาให้ อาหารมาเพิ่ม
She said to tell you she's still waiting.
ด้วย แล้วก็เขาบอกด้วยว่าเขายังรออยู่นะ รออะไรสักอย่าง
Huh. Did she?
<laughs> ใช่เหรอ
Well, I will have to thank her.
เนอะต้องไปขอบคุณเขาสักหน่อยแล้วล่ะอู้งำงุมงำมีปลาทูปลาทูปลาทู2ตัวแล้วข้าว2อัน80 บาท ก็เหมือนอย่างละ20 It's good ป้าเร นูชอบลุงหรือเปล่าเนี่ย
Does Auntie Renu like you?
ชอบปู่ป่ะ เนี่ย
Well, let's just say she likes to tease me.
Taste me
We have some history.
นิดหน่อยจากกุ๊กกิ๊กอ่ะ
I had a feeling.
รู้เลยแหละ
That's why she winked at me.
ป้าถึงได้ขยิบ ตาส่งซิก
Did you want to tell me more about how you're feeling?
แล้วเรื่องความรู้สึกของหลานล่ะว่าไง ก็
I wish I could. I'm just
อยากจะบอกได้เหมือนกันนะ แต่ว่า
so confused.
หนูสับสนมากเลยอะ
Are you still using your notebook?
แล้วยังใช้ไอ้อะไรสมุดจดอยู่หรือเปล่า
Sometimes feelings need to come out in their own time.
บางทีความรู้สึกของเราเราก็ต้องแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ให้เวลาช่วยแล้วก็แบบว่าเขียน
Yeah, I am.
ระบายไป
Thanks, Grandpa. But Grandpa, I do have a question.
ขอบคุณมากครับ ปู่ แล้วก็ปู่หนูมี คำถาม
Let's see if I have an answer.
ดูซิว่าปู่จะมีคำตอบให้ไหมนะ
Okay.
โอเคก็
So,
บางครั้งผมก็ รู้สึกว่า
sometimes I kind of see things that aren't there.
เห็นบางอย่างที่มันไม่อยู่ตรงเนี้ย
I'm listening.
คืออะไรวะ
That's crazy, right? I told you I was crazy.
มันบ้าใช่ไหมล่ะ บอกแล้วว่าหนูบ้า
Your grandmother saw things, maybe like you do.
ยายของหลานก็เป็นอย่างนี้เหมือนกันนั่นแหละ
Nobody else believed her, but I always did.
ไม่มีใคร เชื่อเธอเลยนอกจากตาคนเดียว และ you believe me แล้ว
What did she see?
ยายเห็นอะไรล่ะคะ
Things others can't.
สิ่งที่คนอื่นไม่ เห็นบางทีก็มาไปเป็น
Sometimes it was energy.
แบบพลังงานแล้วก็
One of those things was karma
karma following
flowing into people.
นี่นะไม่เคยเอาอะไรแบบกับ following to the people
Karma?
เวรกรรมเหรอ
Yes,
ก็คือแบบว่า
especially good karma.
karma อ๋ อ
When one person does something good
something good โอเค ก็คือ
for someone else.
บุญนะเขาเรียกนะกรรมดีกรรมดี See the good thing you see, can you see karma too? Can you see?
Can you see karma too?
ปู่เห็นไหมไม่
Me?
ไม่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 ปู่
Oh no,
ไม่เห็นอะไร
I don't have that particular gift. But we each have something special.
ปู่ไม่เห็นแต่ ปู่คิดว่าก็น่า
I've always wondered why I get strange feelings.
จะมีแบบอย่างอื่นด้วย
Like something is nearby.
I always wonder why I get feeling สงสัยมาตลอดแล้วทำไมหนูรู้สึกแปลกๆแบบว่ามีอะไรบางอย่างอยู่ใกล้ๆ
Oh yes, you have a wonderful gift.
ตัว หลานคงมีพรอ่ะ
I was so worried.
แบบสัมผัสที่ 6
I didn't want to tell anyone.
โอ้หนูกังวลมากเลย แล้วก็ไม่ได้บอกใครเลยด้วย
I'm always here.
ปู่อยู่นี่นะหลาน
I will always listen.
ปู่จะรับฟังเสมอและเชื่อหลานเสมอนะจ๊ะ
Okay?
กินต่อจ้ะกินต่อจ้ะ ปลาทูอร่อยนะ ขอน้ำปลาเข้ามาหรือเปล่างำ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 นะ ว้าว เฮ้ย แคปไปก่อน นี่ทับปก สวยงาม คือให้เรากดหรือไม่ให้เรากด ยังไง นี่ผม รอมาสักพักแล้วคือถ้าข้าว2จาน80 บาท พร้อมมีแกงมาให้ด้วยนี่ก็ น่าจะแบบคุ้มละ คุ้มจัดอะกินขนาดนี้
Okay, Grandfather.
โอเค ให้กดจริงด้วย
Thank you.
ขอบคุณครับปู ไป เรากลับไป งั้นเลย ไป โอ้โทษโทษโทษ
Hey!
โทษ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 นิดหน่อยโทแก๊ส
Oh no, sorry.
มุบฟุบฟุบฟุบ70%โห งั้นกันดีกว่าไป โอ้แก๊สอยู่ไหนแก๊ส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 โอ้เลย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 โทษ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  90%แน่เกือบได้100แล้ว มันแรง อะน้อง
Thanks a bunch.
เรือมันซิ่งอะโทษที
Anytime.
ส่งของส่งของ ชอบใช้แบบโอ้โห แล้วเราขับเองเล่นเองได้ไหมเนี่ยหรือว่าไม่ได้เพราะมันเป็นเครื่องมือทำมาหากิน ใช้เปล่าๆไม่ได้ โอ้ นี่ 100% ป่ะอันนี้ 100% ครับผม เลยพวกนี้ก็ เดินเล่นอยู่ดี
Thanks, Mike.
ขอใจมากนะหมาย
Oh, it was my pleasure.
ได้เลยจ้าไม่มีปัญหาจ้า เราต้องไปเต้นแล้วสินะไป เต้นสุดท้ายก่อนปิดคลิป เอ้ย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  moonwalk moonwalk เอ้ยเอ้ยเดินเพลินๆโคตรเท่โอ้โหพี่สาว พี่เดิน moonwalk ไม่กอดเราเดิน moonwalk ได้ปะ ไม่ได้แต่พี่เดินได้พี่ เฮ้ย เฮ้ยเท่เกินพี่ไมเคิลว้าวยันไหนเนี่ยไปถึงไหนเนี่ย ว้าว moonwalk โคตรเท่ โอ้สุดยอด อยากให้มีแบบ
Hi, Mom.
นี้มาด้วย
I'm back.
แม่หนูกลับมาแล้ว
Maybe if I just stop thinking.
ก็บางทีถ้าหนูแค่เลิกคิดฟุ้งซ่าน มัมซองไป normal ไป ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น นิดหน่อยแต่ก็ยังดีขึ้น แล้วก็ได้อะไรอันนี้ ปลดล็อกที่ที่ไปช่วยแมว โอเคลองไปดูหน่อยสิ ไหนก็ทางผ่านมาสักหน่อยสักหน่อยเนี่ยเราน่าจะงั้นไปเองได้ ดูซิว่าเรามีอะไร หรือว่าจะได้คุยกับวิญญาณ แล้ว
Maybe I can be done.
มีใครแค่มีนะ
I wonder how it would feel.
อยากจะรู้จริงว่ามันรู้สึกยังไงนะ ถ้า เต้นได้เห รอ
Pretty gross, I think. It's awfully muddy down there.
ก็ขยะแขยงมากเลยมีแต่โคลนอะไรไม่รู้ข้างล่างน่ะเอ้า
Huh? Oh my gosh, you're.
โอ้กอด เธอ
Oh, no way! You can see me!
ไม่ เห็นด้วยเหรอ เนี่ย
And hear me too?
แล้วก็ได้ยินด้วย อะ
You can see me and hear me, right?
ได้ยินแล้วก็เห็นด้วยใช่ไหม ก็ใช่แหละ
Hello, you know it's not polite to just stare at someone.
เนี่ยเธอรู้ใช่ไหมว่ามันเป็นอะไรที่ไม่ดีเลยนะมันจ้องหน้าคนอื่นอย่างเงี้ย
Oh,
ก็
sorry. Yes,
โทษทีโทษที ใช่ใช่ใช่เห็นแล้วก็ได้ยินด้วย
I see you. You're you know.
แบบว่าเธอเป็น
A ghost?
พี่แจ็ค
Yeah,
ใช่เขา เป็นพี่แจ็ค
that's not a bad word, you know.
ก็มันก็ไม่ใช่คำดุร้าย อะไรหรอกนะ
I didn't mean to offend you.
ไม่ได้อยากจะว่านี่นะ
I'm not offended,
ไม่รู้สึกว่าทน ว่าเลยก็
though I can't say I'm crazy about being dead.
นั่นแหละ แม้ว่าฉันจะรู้สึกบ้าเลย ตอนที่ฉันตายแล้วแหละ
But what can you do, right?
แต่ว่าจะทำอะไรได้ใช่ไหมล่ะ Why I can send you Do I know you Do I can send you Do I know you
I don't think I know you, do I?
ไม่รู้น่าจะรู้จักนะ
Oh,
ก็ทำไมล่ะ
why? Do you know a lot of ghosts?
รู้จักผีเยอะหรือไง
No, I mean,
ไม่หมายถึงว่า คือผมฟังพี่แจ็คมาเยอะ
before you were,
น่ะ
you know,
แล้วก็
dead. Why can I see you at all?
ก็ ก่อนที่เธอจะด้องไปน่ะ ไม่เคยเห็นเธอเลยมา ก่อนเลยนะ
I sure as heck don't know. But you're the only,
ฉันก็ไม่รู้อะแต่ ว่า
not dead person who ever has.
but you are the only อ๋อก็คือเธอเป็น คนเดียวที่แบบได้ยินในนี้ด้วยก็ไม่ได้ว่านะแบบคนปกติมันจะว่าได้ไงล่ะ
No offense.
None taken.
ไม่
I can't tell you how long I've waited for someone to talk to. Years, I think.
แบบรู้ไหมว่ารอนานมากเลยหลายๆปีเลยกว่าจะเจอคนที่คุยกันได้เนี่ย
That sounds so lonely.
โอ้น่าจะเหงา
You haven't talked to anyone at all?
แน่นอน แบบไม่เคยคุยกับใคร เลยเหรอไม่เลย
No one. Except occasionally some weird ghosts around here.
เหลือคุยได้แค่แบบพวกผีเหมือนกันนั่นแหละ ก็คือ
Are other ghosts here now?
มีผีที่อื่นด้วยเหรอเนี่ยไอ้คน
Oh, no, and I can hardly see them or hear them myself.
ไม่ แต่ก็แบบว่าไม่ได้เห็นเป็นเขาเรียกนะฟังยาก
Is that why you can't talk to them?
เห็นยาก ก็เลยไม่ได้คุยกับพวกเขา สินะ
They're all wrapped up in their own worlds.
ก็คือเขาติดอยู่ในโลกของพวกเขา นั่นแหละ
It's hard to explain, sort of a ghost thing.
มันก็ คุยยากอะบอกยากมันก็เป็นเรื่องของผีๆอะ
Oh, okay.
งั้นก็โทรหาเดโกส ไหม
What should I call you?
แล้ว
What's your name?
จะให้ฉันเรียกเธอว่าอะไรล่ะเธอชื่อว่าอะไร
This is kinda embarrassing. Don't laugh, okay?
โอ้ ชื่อฉันตลกนิดนึงนะ
I won't.
ไม่หรอกไม่มีอะไรตลกไปกว่า
Well,
ก็
I don't remember. I can't really remember much of anything.
ฉันจำไม่ ได้ จำอะไรไม่ค่อยได้เลย โอ้
That must be so hard.
ลำบากน่าดู
It was at first,
ก็แรกๆ ก็เป็นอย่างนั้นแหละตอนนี้ชินละ
but I'm kinda used to it now.
Do all ghosts forget who they were?
นี่คือผีทุกตัวที่เขาจะลืมแบบว่าตัว เองเป็นใครหมดเลยเหรอ
Beats me, but it really makes me sad sometimes.
ก็ใช่แหละเราก็รู้สึกแย่ ด้วย
I just kinda wander around, watching everyone
ก็ได้แค่ลอยไปลอยมาดูคนอื่น ไปเรื่อยๆแล้วก็หวังว่าสักวันหนึ่งฉันจะจำ
and hoping I'll remember.
ได้
Maybe I can help you remember.
ฉันอาจช่วยเธอได้ก็ได้
I mean,
นะ
if you want.
ถ้าเธออยากให้ช่วยนะ
If I want? Are you kidding?
ฉันอยากให้ช่วยนะ ไม่โอ้โหอยากได้
I would love that.
อยากอยู่แล้ว
Just having a friend would make me so happy.
มีเพื่อนนี่ฉันก็ดีใจจะแย่อยู่แล้ว You have it now you know ปะ
Well, you have that now.
ใช่เป็นเพื่อนกันได้
My name is Mai, and I am officially your friend.
ฉันชื่อว่าใหม่ นะ แล้วก็เป็นเพื่อนเธออย่างเป็นทางการ
Yay! What a great day this is.
เย่ วันที่ดี จริงๆก็ไม่คิดว่าเป็นวันที่ดีเท่าไหร่แต่ก็
I didn't think it was, but it's definitely gotten more interesting.
อย่างน้อยก็มีแรง สนใจ
Hey, so,
แล้วก็
speaking of that,
พูดถึงเรื่องน่าสนใจ
I don't mean to pry, but you kind of seemed like you were,
อะไร kind of seem like you were a little bit pray แต่ว่าดูเหมือนว่าเธอแบบ ว่า
thinking of joining me.
join me คือ อะไรแบบว่าให้เป็นด้วยกันนะ
Oh, yeah, that.
I don't think serious I don't think it was serious คืออะไรวะ
I'm feeling a lot better now.
รู้สึกดีขึ้นแล้ว ล่ะเลย
Look at the bright side. You have me now.
ก็มองในแง่นึงก็นั่น แหละเธอมีฉันแล้วนะ
So, I'll see you around, like, maybe a lot.
เจอกัน นะ
I would really like that.
ได้ เลย
And I'll see you too.
ไว้เจอกัน
And hear you.
และได้ยินกัน
I'm not invisible. I can't believe it.
ว้าไม่หายตัวอีกต่อไป แล้วเว้ย
This is so awesome.
ไม่เก็บ rune invi แล้ว เยี่ยมจริงๆโอเค very good very good มา ลอยไปลอยมา โอเค very good โอเคครับผมคลิปนี้ก็เท่านี้แหละครับไว้ผมจะมาผมไม่แน่ใจนะว่ามันมีไปต่อหรืออะไรมากมายสักแค่ไหนเพราะว่าก่อนผมเข้าเกมนี้มามันก็มีอัปเดตดูนิดๆหน่อยๆนะครับก็คลิปนี้เท่านี้เลยครับถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อะไรได้ตามใจชอบนะครับแล้วก็ถ้าผมแปลผิดไปอุ้ยป้าคนนี้ไม่ moonwalk แล้วถ้าผมแปลอะไรผิดไปตรงไหนก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับขอบคุณทุกคนมากครับที่ดูอยู่ถึงตอนนี้ ขอบคุณครับ